ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ค่ะกับลิซ่า blackpink นะคะ ไม่ว่าจะฉุดรั้งเธอยังไงค่ะ แต่สุดท้ายแล้วสินค้าแบรนด์ดังต่างๆนะคะ ก็ต่างตบเท้ากันมาให้เธอเลือกอย่างเยอะแยะมากมาย และก็ต่อเนื่องค่ะ เรียกได้ว่านะคะอยากจะรุมจีบเธอนะคะ ให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ไปเป็น brand ambassador ของเขานะคะ อย่างมากมายค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะตอนนี้นะคะ มีข่าวจากฟากฝั่งเกาหลีออกมาแล้วนะคะ ว่าเธอค่ะได้ถูกรับเลือกอย่างเป็นทางการนะคะ ในฐานะของ brand ambassador ของ Bvlgari ค่ะแอดก็เลยแคปเอามาให้ดูนะคะ จะได้ไม่ต้องกังขากันอีกต่อไปค่ะ แน่นอนค่ะว่าจริงๆแล้วนะเคยทำคลิปข่าวนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็มันเป็นข่าวมาจากฟากฝั่งต่างประเทศเนาะแล้วก็ทาง EllE Thailand เองนะคะ ก็มีการลงข่าวไปร่วมเดือนแล้วนะว่าเธอได้ถูกรับเลือกอย่างเป็นทางการ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีภาพใหม่ๆนะคะ รวมถึงยังไม่ได้มีแคมเปญการโปรโมทอย่างเป็นทางการเนาะก็เลยอาจจะทำให้ไม่ได้เป็นที่รู้กันอย่างกว้างขวางนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะก็มีภาพใหม่ๆของเธอออกมานะคะ แล้วก็ทางข่าวของจากฟากฝั่งเกาหลีค่ะ ก็บอกว่าในฐานะของสมาชิกคนหนึ่งนะคะ ของเอกอัครราชทูตของ Bvlgari ค่ะลิซ่านั้นจะเข้าร่วมในแคมเปญดิจิทัลของเขาด้วยนะคะ แน่นอนค่ะจะได้ถือในตัวหลักนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์อีกด้วยค่ะ แล้วก็จะมีวิดีโอแคมเปญของ Bvlgari นะคะ ที่ลิซ่าจะเข้าร่วมเปิดตัวในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นได้ค่ะ เพราะว่ากำลังจะเปิดตัวแบบมีคลิปมี รูปภาพหรือมีโปสเตอร์อะไรออกมาด้วยนะคะ ก็เลยค่ะตอนนี้มีข่าวนะคะ เป็นข่าวแล้วนะทางฟากฝั่งเกาหลีนะคะ เน็ตอาจจะช้าไปสักนิดนึงค่ะ แต่ยังไงนะคะ ก็นั่นแหละค่ะน้องลิซ่าได้ถูกรับเลือกอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็เลยเอามาทำคลิปข่าวอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็มาแสดงความยินดีกับน้องลิซ่า blackpink ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องงงนะว่าเอ๊ะอะไรยังไงนะคะ ก็มีรูปภาพใหม่ๆสวยๆนะคะ ของเธอค่ะ เอามาให้ดูด้วยนะคะ สวยจริงๆค่ะ สมแล้วเนาะกับเป็นเจ้าแม่โซเอานะคะ ใครๆก็ต้องการค่ะให้เธอเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองค่ะก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า